โอ้ย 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 เอาตายสองเอา เอาคุณแม่เอาตายสามเอา มึงใครเนี่ย ตายสี่เอา
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมารีวิว skin ใหม่ Cloak and Dagger คู่หูสนธยานั่นเองนะคะ ตัวแม่ตัวมัมตัวพ่อมาเฟียเอยไดกรุบเนาะทุกคน คือจึ้งมากดูดิ detail แบบสวยมาก แต่ฉันไม่ชอบผ้าคลุมของ Cloak อะมันดูแบบเพอทาลวดลายอ่ะ แต่ฉันชอบ Dagger มาก ผมสั้นเหมือนกระเทยอีดอกนึกว่า take ยาคุมมานะคะ ทุกคนใน bundle นะคะ ก็จะมีนี่ emote แดกดอกไม้หนึ่ง นะคะแล้วอันนี้อะไรแดกมีดนะคะ เป็นอาวุธงำๆนะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็รูปว้ายรูปโปรไฟล์ดูกระเทยมากอุ้ยตอแหลเวอร์สะใจสุดๆคุณนะ แล้วก็สเปรย์นั่นเองนะคะเดี๋ยวดู MVP กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง โอ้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 ยโอ้ยหลบกระสุนอ๋อ หนีแล้วค่ะไอ้พวกฉันตามนี่นะ อุ้ยถ่ายรูปแบบตอแหลเวอร์ยอเพศสุดๆอ่ะคุณนะเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยปึ้งปึ้ง ว้าย1,600เท่านั้นเองคุณนะเป็นระดับม่วงอู้ซื้อแล้วเวอร์ ว้าย ในที่สุดนะคะ ID ของดาบช่องเราก็มี skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้โหนานๆทีจะมีเนาะ
A few moments later.
ก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie มาเฟียด้วยนะ
และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน
มาแล้วค่ะทุกคนมาอยู่กันในเกมแล้วเวอร์ดูซี emote วายแดกดอกไม้วิโชว์หลังเวอร์นี่มาเฟียโอ้โหผมสั้นเหมือนกระเทยมากไหล่ใหญ่เหมือนกระเทยสุดๆอุ้ยฮิวก่อนค่ะเพื่อนฮิวก่อน เป็น skin ที่แบบผมน้อยจริงอีดอกน้อยเกิน อะไรมึงคะอุ้ยไอรอนแมนโอ้ยฮิวก่อนแม่ ไอรอนแมนมั่นเกินคุณนะ ดิฉันก็ยังไม่หายป่วยดีนะคะทุกคนอาจจะไม่ค่อยกรี๊ดหรอ ไปสิคะคุณแม่ แล้วพวกมึงไม่ไปกันอีดอก ว้ายฮิวอยู่ฮิวอยู่ค่ะ ฮิวอยู่แม่ฮิวอยู่ อุ้ยหมุนสวยมาก skin เหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้กูจะตายกูจะตาย โอ้ อะไรของมึงอีบ้านา
My time to shine.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ มันฮิวไม่ได้อะแม่ ว้าย อีเฮียนี่มัน เดี๋ยวแล้วอีนี่อยู่ไหนเอออยู่นี่อยู่นี่กูเห็นละ ดูดฟรีอยู่ว้าไม่มองเลยคือเป็นอะไรไม่มองเลยคือมองหน่อย คุณแม่ คุณแม่อาเกสตราส ว้ายสวยมากเล่นล่าง เล่นล่างเล่นล่างเพื่อนสี หิวอยู่หิวอยู่แม่หิวอยู่ ว้าย ว้ายหิวก่อนหิวก่อน หิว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 แม่หิวว้าย คุณแม่ให้หนูหิวหน่อย อีกระลอกอีแก่ ไปค่ะคุณแม่ไปกันค่ะ อ๋อ มึงคือแทงอะจะเดินหน้าได้ยัง คือเอางี้โปรดแจ้งให้ฉันทราบไม่กูอยากรู้ว่าแทงจะเดินหน้าตอนไหนอะแทงเดินถอยหลังเรื่อยๆเลยนะ มึงแทงถอยหลังเรื่อยๆเลย ไปหน่อย
You owe me one. Please, we're hurt. My time to shine.
คุณเพื่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาตายสองเอา คุณแม่เอาตายสามเอา มึงใครเนี่ย ตายสี่เอา คือ เล่นเป็น DPS เลยมั้ง อ๋อ คุณเพื่อนค่ะคุณเพื่อนต้องช่วยกันหน่อยนะคะคุณแม่ คุณแม่ มึงงงป้าว่าทำไมอีเพนนี ว้ายไม่ทันว่ะอีดอก เฮ้ยเอากูไปไหนเนี่ย เอาทำอะไรอ่ะ
My time to shine.
อ๋อ อ๋อคือตีเนาะโอ้โหเพื่อนยิงอ่างให้หน่อยโอ้ย กระเทยไม่ไหวแล้วนะคะ
A strange mystical object.
กูหิวให้ขนาดนี้ยังไม่ยิงอ่างให้กูอีกา อ๋อ อีลูน่า อีลูน่ากูไม่หิวมึงค่ะบาย
My time to shine.
มึงคือมันอันตีอะเลือดมันหนามาก โอ้โหอีดอกอะไรนักหนาเนี่ย ฮิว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 มึงกูฮิว แล้วมึงจะเดินอ๋อ
My time to shine. Get that vehicle moving again!
มึงอย่าบ้าดิ
Down to 30 seconds.
โอ้โห เพื่อนมันตามฮิวน่ะ
My time to shine. Us against the world.
กลัวระเบิดอีดอก กูอะ พวกมึงอ๋อกูอยากรู้ว่าเพื่อนกูจะกล้าเข้าไหม ลูน่าติสีอ๋อ มึงกูงงเด้ออีดอกกูตายเป็นผักเลยอะ มึงคือกูไม่ใช่แทงเด้อคือกูยืนหน้าไปเคลียร์บอร์ดให้หลายอันมาก โอ้โหมึงดูดีมันเล่นหลังแบบมึงแทงกันจริงปะวะ กูตายกูตายแน่กูตายแน่
My time to shine.
อีลูน่ามันฮิวโดนปะวะ มึงกลับมามึงกลับมา มึงกลับมาอ๋อ
The current score is
มึงกูหิวเยอะมาก
2-0.
อ๋อ คือเพื่อนแบบเล็งแม่นหน่อยแม่
Switch things up,
เอาจริง
including which side you're on.
ๆชีวิตตกต่ำมากอีดอก
The right heroes could make all the difference.
มึงเอาจริงๆว่าเหมือนชีวิตตกต่ำมากคือแทงไม่กล้าเล่นเลยคือแทงยืนหลังคือกูยืนงงมากว่ายืนทำไมงงอะอีดอกกูก็งงอีดอกล้วงสองตัวแต่ไม่มีใครเคลียร์อะไรนะอันนั้นเลยระเบิดกูแบบโอ้เคลียร์หน่อยแม่กูใช่ไหมที่ต้องไปเคลียร์ให้มึงแล้วมึงจะได้เล่นได้คือแคร์หน่อยแม่
We are Cloak and Dagger. Helps me see the darkness.
เล่น ID ดาบเนี่ยเล่น ID แอดมินเนี่ยเล่น ID เพื่อนเนี่ยมันยากขนาดไหนคุณแม่ ด้านนี้คือกันง่าย บุกง่าย
Nobody can hurt us now.
อีดอกเขาตอนแรกเขาเล่นไอรอนแมนโอ้โหตอนนี้กูว่าไม่เจอ DPS เลยเจอแต่กระลอกอีดอกกระลอกฟรีเวอร์
Bro, don't go that in.
The battle starts in 5, 4,
มึงคิดว่าเปิดประตูอ่ะ
3, 2, 1.
มึง
You have to stop them from securing the mission area.
มึงแล้วเพื่อนกูเปรี้ยวอะไรอ่ะ
A boom of light.
โอ้สวย แต่คนตายคือกูปะเอาดีๆแต่แบบซับอีกตัวคือฮิวหน่อย คือฮิวหน่อย คือที่กูได้ MVP คืออะไรคิวเยอะฮิวเยอะหรือว่ายังไงคุณแม่
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
คุณแม่ คุณแม่อยากตายเหรอ
Destroy these unks I
คุณแม่ถอยออกมา
My time to shine. Just embrace the light.
ไม่ละลูน่าไปไหนยะ โอ้โหแล้วลูน่าไปไหนยะแม่
Okay, I got it.
หิวช่วยกันหิวช่วยกัน
Nobody can hurt us now.
โอ้โหแค่อีนี่ตัวเดียวมึงฆ่ากันไม่ได้เหรอฮะ
My time to shine.
โอ้โห เอา มึงเห็นบอร์ดหลังไหมเนี่ยว่าเขาฟรีขนาดไหนนะ
My time to shine.
โอ้โหแรงมาก
Just embrace
โอ้โหมึง มันไม่ใช่เพื่อนกูดิ
My time to shine.
โอ้ มึงคือทีมกูไปไหนอะเต้นลูน่า ลูน่า ulti ลูน่า ulti ลูน่า go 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 go
My time to shine.
ลูน่า go ลูน่า go ulti ลูน่าลูน่า อะ แม่มึงเหรอรอให้เขาเข้า point อะ
Stop that vehicle in its tracks.
โอ้
My time to shine.
ลูน่ารออะไรอะ
So cold. Feeling good. Us against the world.
เดี๋ยว มึงไปทำอะไร โอ้ my god
My time to shine.
โอ้โหมึงยัง โอ้สับสับสับ
Let's pop back up under their noses. That's a bad job. Thanks.
My time to shine.
โอ้กูเล่นเป็น DPS แล้วเนี่ย มึงเดินดีๆไม่เป็นเหรอเพนนี โอ้อีนี่วางอะไรอ่ะ
Welcome to the dark force dimension. Rocket Beacon is out.
My time to shine.
Another one gone dark.
My time to shine.
โอ้คุณแม่
Lights out.
โอ้ อย่าหนีกู มึงไปไหนน่ะ โอ้ย
Lights out. Let's pop back up under their noses.
โอ้ I am good แล้ว
A boom of light. Us against the world.
Bye-bye.
โอ้
My time is 60 seconds left.
มึงไปไหนนะเพชรนี้ โอ้ มึงกูเหนื่อยมาก ลูน่ากูยังไม่ได้อันติ อย่าเพิ่งแพ้ อ๋อ
Final score. 1, 2.
มึงอะไรดีมันง่อย
Well, you can start to win them all.
ว้ายฉันได้ MVP SVP เฮ้ยอีดอกขนาดเนี้ยเฮ้ยฉันได้ค่ะเวลาตัวแม่เวอร์ไม่ต้องบอก bro what the fuck คือมึงฮิวไม่ได้เลยแม้แต่มึงยังไม่ฮิวกูเลยเพื่อนแล้วเป็น support เก็บ4นี่คือ support เก็บ4ไม่เราเป็น support ได้ MVP อะได้ SVP อะมึงไม่ support เก็บ4มึงบ้าปะอีเฮียเนี่ยยืนไกลมากอันนี้เล่นอะไรเล่น DPS หรอยืนไกลขนาดเนี้ยมึงคืออีนี่ก็ไม่หลวงอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยมึงเกมบ้าอะไรกันวะมึงไม่ต้องมา what the fuck อีดอฮิวก็ฮิวแทงไม่โดนอีเหี้ยฮิวคนเดียวกูจะบ้าตายอยู่แล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Cloak and Dagger หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะเป็นตัวละครที่สวยมากแต่ผมมันสั้นเนาะมันเปรี้ยวอ่ะอยากให้ผมมันเยอะกว่านี้นิดนึงกำลังดีเนาะอันนี้มันดูสั้นแบบเหมือนคนหัวร้านหัวบางนะคะอีดอกเหมือนกระเทยนะคะมันดูแบบมันสั้นเกินนะแม่แต่ชุดสวย detail สวยนะ Dagger แต่ฉันไม่ค่อยชอบ Cloak เท่าไหร่เนาะเพราะว่าด้วยลวดลายมันยังแบบเหมือนรีบทำไปนิดนึงเนี่ยเห็นปะลายเส้นมันดูแบบอีดอกง่ายเกินเนาะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมเนาะและอยากให้รีวิว skin ไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะแต่แบบเกมเมื่อกี้คืออุบาทมากอีดอก คือแบบกูไม่คิดว่าเพื่อนจะฮิวไม่โดนจะอะไรไม่โดนคือ งง กูงงไปหมดคือฆ่าใครไม่ได้คืองงให้ support เล่นแบบตึงๆอย่างนี้เหรอเอาละค่ะเดี๋ยวก็ลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจุบุจุบุจุบุเฮ้เฮ้เออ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  bye.